นี่ครับพี่น้อง ราดำ รากินต้นครับ ราตัวนี้สิเนื้อทุเรียนสิบ่ขยายครับ ต้นก็สิบ่ใหญ่ ใบก็สิเหลืองครับนี่ สิขูดเนื้อออกครับพี่น้อง นี่ เริ่มขูด สิขูดออกครับ มันสิจับเป็นคราบเลยครับพี่น้อง ต้นสิบ่ขยาย ต้นสิบ่สีน้ำตาล เดี๋ยวสิขูดเนื้อออก ก็สิทายาครับ กันเชื้อราครับ เดี๋ยวมันสิลามเข้าไปข้างในครับ ต้นบ่ใหญ่ครับ ต้นนี้บ่ขึ้นเลย นี่ครับ ขูดเปลือกออกเบิดครับ มันสิเป็นสีเขียวๆ เนี่ยบ่ขยายครับ ต้นบ่ขยายครับ นี่ก็สิขูดแล้ว เดี๋ยวสิทายาให้เบิ่งครับพี่น้อง ทายากับยากันเชื้อราครับพี่น้อง ครับ นี่ครับปัญหาของเชื้อราครับ ราดำครับ ราดำเข้าต้นนะครับ ราดำมันสิบ่แม่นแต่เข้าต้นนะครับ เทียบเข้าใต้ใบก็มีครับ ปัญหาเชื้อราครับ ราดำเข้าต้นนี่ ราน้ำมันก็สิเป็นเมือกๆครับ เปียกบ่แห้ง ถืกแดดมาก็บ่แห้ง กะทำการขูดไปแล้วครับพี่น้องนี่ ขูด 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 ขูดเปลือกออกนิดนึงครับนี่ เห็นบ่ครับ เปลือกมันสิขุยๆแบบนี้ นี่มันกำลังสิขึ้นไป เฮาก็ขูดครับ ฝนตกแล้วมันบ่แห้งนะครับพี่น้อง นี่ นี่ ขูดเปลือกออกนิดนึงแล้วก็ทายากันเชื้อราครับ ตัวนี้ยาตัวนี้เป็นยาผงครับ ยากันเชื้อรา ปัญหาเกิดจากตัวนี้กะ จากที่เฮาเปิดน้ำใส่ครับ แสงเข้าบ่ถึงครับพี่น้อง นี่ละ แสงเข้าบ่ถึงก็เกิดเชื้อราได้ครับ ปานต่อไป ถ้าต้นมันเขียวแล้ว ต้นบ่สมบูรณ์แล้ว ปัญหาตามมาก็คือทางใบครับพี่น้อง นี่ ใบก็นี่ที่ตัวเอิ้นว่าราแอทแทกครับ ตัวนี้การฉีดยาตัวสีฟ้าๆนี่นะครับ พี่น้อง เป็นยาผงฉีดกันนี่ครับ ตัวนี้พวกฝนตก ปัญหาทุเรียนก็คือโรครานะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ทุเรียน มันอยากเป็นดอกขนาดนี้ครับพี่น้อง เบิ่ง บ่ถึง เป็นดอกอะไรได้นี่ ต้นนี้นี่แหละพี่น้อง เป็นดอก ปีที่แล้วก็ได้กินหน่วยหนึ่งนี่ ต้นนี้มันสิบ่ มันบ่สมบูรณ์แต่ที่แรกเด้ครับพี่น้อง ต้นนี้ นี่แต่ว่านี่เห็นบ่ แผลมันข้างล่างมันก็รักษาอยู่ ที่แรกก็โรคคอดินนะครับ พี่น้อง เป็นแผลก็รักษามัน ในบ้านมันก็มาเป็นราอันลำต้นนะครับ ต้นมันสีเขียวๆดอกอยู่หลังบ้านครับต้น นี่ครับ ปัญหาตัวนี้ก็เฮ็ดให้ทุเรียนใบเหลืองครับ อาหารดึงมาบ่ได้นี่ครับ ใบเหลืองครับ ตัวนี้ก็ต้องทำการรักษาเบื้องต้นไปก่อน ข้างล่าง รักษาเบื้องต้น รักษาเปลือกมัน เวลาถืกแสงแดดมันสิแห้ง บาดมันก็สิป่งเนื้อมาใหม่ครับ เฮาขูดกันเชื้อราครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าต้นข้างล่างมันเขียวเปียกมันบ่แตกลายง่านี่ก็ปัญหาเกิดจาก หนึ่ง ฝนตกแล้ว แสงเข้าบ่ถึง สอง เปิดน้ำใส่ทุกมื้อครับ สปริงเกอร์ตีต้นทุกมื้อทุกมื้อครับ ปัญหานี่ ตีต้นทุกมื้อ สังเกตเบิ่งต้นสิบ่เป็นสีน้ำตาลครับ ถ้าเริ่มเขียวๆแล้วแม่นแล้วครับ เขาเอิ้นว่าราน้ำ ราน้ำค้าง ก็สิว่าราหยังครับ เกี่ยวกับน้ำเนี่ยครับ มันแฉะ มันบ่แห้ง มันบ่แห้งมันก็สิเกิด จับผิวหนังผิวเนื้อเฮาเนี่ยครับ ผิวทุเรียน ผิวต้นมันนี่นะครับ เฮ็ดให้มันบ่ขยายต้น นี่ถ้ามันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้บ่เป็นหยังครับ ถ้ามันเริ่มเขียวนี่เฮาก็ต้องหาวิธีแก้มันครับ ที่แรกมันสิเกิดจากจั่งซี้ครับ ผิวเขียวๆครับ ผิวเขียวๆ แล้วก็เฮ็ดให้ต้นบ่ขยายครับ ต้นบ่ใหญ่ครับ เฮาก็ต้องทาแหน่ สุเทียสีดมันก็บ่อันนะครับ ตัวนี้ปัญหาเกิดจากฝนตกแล้ว หรือหดน้ำแล้ว มันบ่แห้งนะครับพี่น้อง แสงก็บ่ถึงก็เกิดได้ครับพี่น้อง ทุเรียนนี่มักซุ่มบ่มักแฉะครับ บ้านเขาก็รักษาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ทุเรียนต้นนี้แล้วพี่น้องนี่ 2-3 ปีครับนี่ ต้นนี้หลังบ้าน <coughs> ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปแรกๆสิเป็นปลูกต้นคู่แล้วครับ นี่มันใหญ่แล้วครับ ปีสิมาอาจสิได้ซิมอยู่ครับพี่น้อง ทุเรียนหลังบ้านครับ ตอนนี้ปลูกรวมแล้วประมาณข้างบ้านเล็กๆครับ พื้นที่ปลูกบ้านแล้วก็ปลูกเป็นผสมผสานนะครับ พี่น้อง ต้นนี้ก็ประมาณ 3 ปีครับ นี่กำลัง นี่ก็ง่าก็ออกเลยครับ ปีสิมาอาจสิได้ผลอยู่ครับ ติดลูกอยู่ นี่ที่เรามันติดต้นม่วงสินะครับ สอยยอดม่วงออกแล้วครับ นี่ต้นม่วงปลูก นี่ต้นนี้ก็ปลูก ปีกว่าครับ นี่ต้นนี้ปีกว่าครับ ต้นนี้บ่ต้องถามว่าดินหยังครับ <laughs> ดินสำมะปีครับ เอามาถมที เอามาถมทีครับ นี่ถมทีแล้วก็ปลูกดินเพิ่นลอกนาแหน่ ดินหินแหน่หยังสำมะปีครับ เพิ่นเอามาให้ นี่บ้านนี้ ข้างๆมันนี่ปลูกกล้วยด้วยครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง กล้วยหอมคาเวนิช ใหญ่บ่ครับพี่น้อง ต้นนี้น่าสิประมาณหามอยู่สามคนครับพี่น้อง นี่สองเครือเด้อ ใหญ่ ใหญ่โพดใหญ่โพครับ ต้นนี้สิได้หามบ่ครับ ก็อยู่เหง้าทุเรียนครับ ปลูกไว้ เพิ่นนี่มักน้ำแฮงครับ นี่น้ำล้างจานน้ำหยังไหลมานี่ครับพี่น้อง นี่แหละ เป็นเกษตรผสมผสานหลังบ้านครับ มีทั้งหอมทอง อย่างละเล็กละน้อยครับ บ่ให้ว่างเปล่าครับ นี่ตัวนี้ก็ทุเรียนครับ ปลูกใหม่ ปลูกคือว่าปลูกใกล้กันครับ มันพื้นที่บ่หลายหลังบ้านครับ ตัวนี้ นี่แหละต้นปลูกแรกครับต้นนี้ได้กินปีละหน่วยครับ เพิ่นบ่แข็งแรงแต่ที่แรกเลยครับ ทุเรียนต้นนี้ปลูกมาก็บ่แข็งแรง มีปัญหาตลอดครับกะมีปัญหาตลอดกับเป็นแปลงเป็นต้นที่ศึกษานะครับ พี่น้อง ว่า <coughs> ลักษณะแบบนี้เราก็ต้องศึกษาต้นบ่แข็งแรงนะครับ มันงาต้นมันก็สิบ่กลมนะ เป็นต้นศึกษาดูแลรักษาไป นี่ตอนนี้ก็ โรครากับเขาใบนี่เขาเอิ้นราแอทแทกครับนี่ราใบติด ตัวนี้สิลามครับพี่น้องแต่ว่ากับยาตัวสิฉีดก็อยู่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากมันก็สิเป็นหนานี่นะครับ พี่น้อง ปลายฝนบ่แม่นช่วง ราตัวนี้ช่วง แดดจัดพฤษภามิถุนาเนี่ยครับแดดแล้วก็มาฝนนี่นะครับ มันสิเปลี่ยน เราก็ต้องป้องกันนะครับ พี่น้องอย่าให้มันเป็น ป้องกันไว้ก่อน ถ้าป้องกันก็ ป้องกันถ้ามันเป็นนี่เนาะก็ป้องกันนะครับ ตัวนี้มันสิเป็น ราแอทแทกแล้วก็ราล่ามครับล่าม ตัวนี้สาเหตุก็เกิดจากนี่แหละครับ ใบเหลียงนี่ค่ะจากต้นนี่แหละครับต้นเพิ่น เป็นรา ติดต้น เป็นดอกเลยนะครับต้นนี้ เป็นดอกอยู่สองงาครับ เป็นเองนี่ นี่ครับ เป็นดอกแล้วครับ เป็นดอกอยู่สองงาแล้วครับ เพิ่นนี่ ให้อาหารให้ปุ๋ยเพิ่นเพิ่นก็แข็งแรงสมบูรณ์ขนาดว่าใบเพิ่นบ่อันนั้นปานใดต้นนี้ ก็ยังเป็นดอกครับแต่งงาออกนะนี่แต่งงาออก พี่น้องว่าแต่งหน้าหนาฝนนี่บ่เป็นหยังบ่ครับ นี่ก็แต่งครับ แต่งเข้ากับท่าแผลนี่แหละพี่น้อง แต่งออกงา แต่งแล้วเขาก็ท่าแผลมันครับพี่น้องท่ากันเสียรา ครับ แต่ง ทุเรียนเขาถาบ่ได้ครับ เพราะว่า หลังเก็บผลผลิตแล้ว เราแต่งเลยครับบ่ได้รอครับ ผู้ลงคนก็แล้วแต่สูตรล่อใบแก่ใบหยังอยู่นี่บ่รอครับ อยู่สวนสวนใหญ่นั่น แต่ง เทิงแต่งหน่วยเทิงตัดหน่วยเทิงแต่งงาครับพี่น้องนี่แหละ ปลูกเล็กๆครับ พื้นที่ว่างๆข้างบ้านในพื้นที่เฮ็ดบ้านแล้วอยู่พื้นที่สองงานครับ แต่รวมแล้วทุเรียนอยู่นี่ได้ประมาณ10กว่าต้นนะครับ พี่น้อง นี่นะครับปลูกข้างบ้านไปนี่ครับ ต้นละ70-80ครับมาปลูกบ่ได้ใส่ต้นใหญ่ครับปลูกข้างบ้าน นี่ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ พี่น้องนี่ พื้นที่ว่างๆข้างบ้านครับ บ่ให้ว่างเปล่า นี่ครับบักนาว มีวัตถุยางครับอยู่นี่ เกษตรแปลงเล็กก็ว่าได้ครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ปลูกใส่ไส้ค่าครับ พื้นที่เขาบ่หลาย ตัวนี้ก็ติดแหละครับนี่เริ่มก็เอิ้นว่าติดแหละครับยอดกำลังออกเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็บ่ถึงปี นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ กาว่าแฮมวิดขึ้นมันขึ้นวิดไส้ค่านี่ครับ นี่ครับข้างโล่งจอดรถครับ ต่อไปก็สิแต่งตั้งต่อไปก็สิ ต่อเป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ ตอนนี้มันได้ต่อครับ นี่แหละครับ ปลูกมันก็ยอดมันก็ขึ้นนะครับ ทางนี้มันสิบ่มีหญ้าหรอกครับทางมหาไซค่าให้มีทางนี้ทางเดียวครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ปีกว่า รวมแล้ว10 กว่าต้นครับ ตอนนี้ข้างบ้าน อีก2 ปีนาสิได้ผลผลิตครับ เป็นอีก2 ปีนี่นะสิเห็นผลผลิตอยู่ครับข้างบ้านเล็กๆว่าต้นปีสิมาก็สิมีอยู่ประมาณ3 ต้น เสียวดอก หลังบ้าน นี่ละ นี่ครับ นี่ก็ต้นหนึงครับกำลังปลูก ปลูกแล้วมันอยู่ห่มกล้วยนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ปลูกแล้วอยู่ห่มกล้วยครับ อยู่นี่พื้นที่ น้อยก็จริงครับ แต่บ่ให้มีหม่องว่างเลยครับ พื้นที่น้อยก็จริงครับข้างบ้านเก่าบ้านนี่ครับบ่ให้มีหม่องว่างเลยครับ นี่ คือย่างมาแต่มาบ้านก็มีแนวกินแล้วนะพี่น้องบางทีละบักงู บักนาวนี่บ่ต้องถามครับ ดก นี่บักพริก ครับบักพริกได้นี่ครับปลูกไว้นี่ก็ เก็บกินอยู่เบิดปีครับ บนเนี้ยบนพื้นที่ข้างบ้านครับบ่ให้มีหม่องว่างเลยครับ นี่ครับ หน้าบ้านก็เป็น บักทุเรียนนี่กันครับต้นหนึ่งนี่ครับ นี่ ต้นนี้ ปลูกแล้วยอดเพิ่นขาดครับนี่ปลูกไว้หน้าบ้านต้นนี้ พ่นยาพ่นหยังกับบ่ได้พ่นดูทออยู่สวนครับพี่น้องนี่มึงที่บักนาวมันโลนครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่นะพี่น้อง คือปลูกบ่ให้พื้นที่ห้ามบ่ให้ว่าง พื้นที่บ่ให้ว่างเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นบักทุเรียนครับ ตัวนี้บนถึงปี ประมาณอีก 2-3 ปีก็สิได้ผลอยู่ครับ พี่น้อง ถึงอาจสิ ดูแลบ่เต็มที่คืออยู่สวนดินแดงอาจสิก็สิได้ผล ติดลูกอยู่นะพี่น้อง ติดลูกหน่อยหลายสร้างมันครับอยู่ข้างบ้านครับ ตัวนี้พวกบักพริกกะสีฮอร์โมนกอแก้วทุกอาทิตย์หรือบ่สั่งกระทรวงนี้10 มื้อครับบ่มีเวลาฉีด นี่เด้อพี่น้อง บ้านกล้วยครับ นี่ข้างบ้านนะครับพี่น้อง กล้วย ตัวนี้ ตัวนั้นบ่แม่นที่หรอกครับนี่ คือแดนมันอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ข้างบ้านก็สิมีบักเขียบ บักกล้วย มีเบิดทุกอย่างครับ รอบบ้านเลย ย่างเข้าช่วงนี้ก็บักเขียบสุกแซวครับ เก็บกินครับ พื้นที่เฮาบ่ให้ว่างเปล่านะครับ เบิ่งนี่บักพริกครับพี่น้อง นี่ เก็บกินอยู่นี่ก็บ่เบิดครับ กินกับก้อยอยู่ลาบก็อยู่นี่นะครับ ข้างหน้าก็เป็นกล้วยคาวานิชครับ กล้วยที่ใหญ่ที่สุดนี่แหละครับ อยู่สวนนี่ ย้ายจากสวนมาปลูกไว้นี่ครับ เพราะว่าทุเรียนมันใหญ่แล้วนะ ย้ายจากสวนมาปลูกไว้นี่ เพื่อพี่น้องมา กะสิมีแนวสายพันธุ์ บ่อยากให้มันสูญพันธุ์นะครับพี่น้อง พันธุ์นี่มันใหญ่ มันสมบูรณ์ นี่ครับ กล้วยสายพันธุ์ใหญ่ กล้วยหอมคาเวนิชครับ ถ้ารุ่นนี้ได้หามมาครับพี่น้อง คือเทคนิคการปลูกกล้วยให้ใหญ่นะพี่น้อง เฮาบ่ได้เอาหน่อไว้หลายครับนี่ ตัวนี้ยังเหลือสาม ยังว่าหลายเลยครับ ปาดออก สิปาดออกต้นหนึ่งให้มันเหลือสองครับ ลูกมัน เกิดตัวนี้ใหญ่มา เฮาตัดตัวนี้ให้มันเหลือสองครับพี่น้อง นี่สมบูรณ์ครับ ใหญ่ ตัวนี้สิได้หาไม้มาค้ำใหม่อยู่ครับพี่น้องเนี่ย ไม้บ่ถึง มันต้องค้ำพุ้นครับ มันใหญ่แฮง ถ้ารุ่นนี้มันสิประมาณ 70 โลครับ อยู่นี่ เคยเฮ็ดได้ นี่ครับ 70 โลครับ นี่แหละครับ พื้นที่บนที่ปลูกบ้านแล้ว ที่ดินสองงาน เทิงบ้าน เทิงหม่องจอดรถนี่แหละครับ ปลูกเบิดคุอย่างครับพี่น้อง ทางล่างนี่ก็เป็นกล้วยหอมทองครับ หอมปทุมนี่ บางทีละ นี่ครับ หอมปทุม คือบ่ให้ว่างเลยครับ นี่ก็แดน สุดแดนเลยครับ <coughs> บ่ให้พื้นที่ว่างครับ ปลูกเบิดคุอย่างครับ มันก็มี ดอกกระเจียวก็มี บักเขียบก็มีครับ บ่อึดบ่อยากนะครับพี่น้อง คำว่าปลูกของ ถ้าแฮ่งอึดแฮ่งอยากครับ นี่ คือทุเรียนอยู่นี่ก็ได้ปลูกได้ประมาณ 10 ต้นแล้วครับพี่น้อง 10 ต้นก็เริ่มใหญ่แล้วครับ แต่ก่อนผมปลูกทุเรียนใหม่ๆครับ ผมก็ไปศึกษามา เพิ่นว่าทุเรียนนี่ บางต้นมันเป็นได้ 5-6 หมื่นเลยครับพี่น้อง อู้ มันก็สิได้หลายปานนั้นบ่ ก็เลยว่า แม่นความเพิ่นเด้อ เพิ่นว่า ต้นละ 30,000 50,000 นี่เฮ็ดได้เด้อพี่น้อง เพิ่นว่า ถ้าต้นละหมื่นนี่จิบๆ เพิ่นว่า แต่ก่อนก็บ่เชื่อเด้อครับพี่น้อง บ้านนี้มาปลูกอยู่สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะ ฮู้เลยครับ ที่มันเป็นลูกครับ 30 กว่าลูกก็เป็นเงินหมื่นนะครับ พี่น้อง ทุเรียนปีแรก ปีที่สองก็คูณเอาครับ เฮาดูแลได้สมบูรณ์ได้มันก็ได้หลายนะครับ พี่น้อง การปลูกทุเรียน ขายหยังนะครับ สิไปขายได้ครับ พี่น้อง เพิ่นว่า หน่วยละ 500 ขายแนวอื่นมันสิได้ครับ พี่น้อง นี่ขายบักทุเรียนอย่างเดียวครับ หน่วยละ 500 300 200 ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ข้างบ้านนี่ก็นี่นะครับ ปลูกเทื่อเล็กเทื่อน้อย ก็รวมแล้วก็ 10 ต้น 11 ต้นนะ ต้นนี้ปีหน้าสิก็สิเป็นปีทดลอง นี่ต้นนี้ มันอาจสิบ่ กิ่งอาจสิบ่ใหญ่แฮงมาได้ครับ เพราะว่ามันปลูกพื้นที่นี่ข้างๆ นี่ครับ เป็นอันนั้นนะครับ เป็นเกาลัด มันบังแสงบ้านข้างกันครับ บ้านทางนี้ก็เป็นบักม่วง นั่นก็กับบักขามครับพี่น้อง นี่ มันก็เลย มันบ่อยู่โล่งๆ ทุเรียนนี่มันมักโล่งโปร่งครับ แสงเข้าถึง ทุเรียนมันสิสมบูรณ์นะครับ คือตัวนี้เฮาก็บ่ได้คาดหวังหลายครับพี่น้อง เป็นต้นละห้าหน่วยหกหน่วยเอาครับ มันอยู่ข้างบ้าน พอได้กินได้ซิมนะ ข้างบ้าน เด็กๆ เฮาก็บ่เน้นสารเคมีหลายนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ข้างบ้าน บางเทื่อแมลงนี่ บางทีครับจนยอดกุ้น เจ้าก็บ่ได้มาฉีดนะ ตัวนี้บ่แม่นสินะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วบ่ได้ฉีดยาแมลง บางทีครับ กุ้นเบิด เพราะว่ายากไปอยู่สวนใหญ่ นี่ ก็มีแหน่ มันก็มีแหน่แมลง มีกัด มีหยังแหน่ เฮาบ่ได้ฉีดดุ ก็เป็นส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับ อยู่ข้างบ้านครับ เป็นต้นละสี่ห้าหน่วยมันก็คักได้เด้อครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ <coughs> เอามาให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับเชื้อราแหน่ ราน้ำค้างแหน่ รานี่แหน่ ราเข้าต้นนี่แหละครับ ราแอนแทรกซ์แหน่ครับพี่น้อง เฮาเป็นนะ เฮาป้องกันนะ บนพื้นที่ว่างๆ เฮาปลูกให้ได้เบิดคู่อย่างครับพี่น้อง เบิ่งกล้วยก็ได้พี่น้อง ว่าใหญ่บ่ใหญ่ พี่น้องบ่ต้องถามว่ากล้วยนี่ดินหยังครับ อุ้ย ดินซ้ำมาปีครับ ดินก้นสาก็ว่าได้ เพียงแต่ว่ากล้วยคาเวนดิชนี่ มันสิมักที่สุดคือน้ำครับ ถ้าเฮาติดแล้วนี่ น้ำไหลผ่านแฮ่งดีครับ น้ำล้างถ้วยล้างจานครับ ทั้งผุ้นกับกล้วยหอมทองครับ <coughs> น้ำอยู่นี่สิบ่ได้ถิ่มครับ นี่แหละคือท่อมานี่ครับ น้ำล้างจานนะครับ พี่น้อง ต่อลงมา มันสิมาไหลตรงนี้ บานตัวนี้กับทั้งพีกับ เป็นน้ำล้างถ้วยครับ ต่อลงมาเข้าเหง้ากล้วยครับ หม่องหั้นก็สิเป็นน้ำอาบน้ำจากห้องน้ำ ต่อเป็นท่อไว้แต่ที่แรกครับ ปล่อยลงมานี่ครับ มึงเดียวครับ กล้วยหอมทอง มันมักน้ำ มันก็เปิดน้ำ เวลาละอาบน้ำมันก็สิไหลลงมานี่นะครับพี่น้อง เฮาแทบบ่ได้หดเลยล่ะ นี่ ก็สิหดแหน่แต่ทุเรียนนี่ครับ เป็นรับว่างเป็นสปริงเกอร์ครับ นี่ นี่ ทุเรียนนี่วางเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่าทีแรกก็ใส่สายยางหด มันบ่พอครับ ความซุ่มบ่ได้ กลับมาเป็นระบบสปริงเกอร์ครับ คือตอนเป็นหยังคือวางระบบสปริงเกอร์ครับ ทุเรียน ว่าตอนสิเอาหน่วยมันต้องให้น้ำเป็นเวลาครับ ให้หน่อยให้หลายกะได้ครับ นี่ล่ะ คือมาวางระบบสปริงเกอร์ไว้ เพื่อสิเอาดอกปีสิมานี่ครับพี่น้องครับ นี่ต้นนี้ก็ยังปีกว่าครับต้นนี้ เอามาแต่นำพ่อน้ำออมครับ มาปลูกต้นนี้ นี่ยังงายังบ่ได้แต่งครับ งาหลายแล้วนี่ เริ่มแล้ว ข้างๆ กับทุเรียนนี่สิโตเร็วหรือใหญ่เร็วครับ ปลูกกล้วยข้างกันนะครับพี่น้อง ใหญ่เร็วแฮง ดินแน่นๆ นี่ดินแน่นๆ แก่นๆ ก็สิล้มเลยครับพี่น้อง หลวมครับ ทุเรียนนี่ ปีแรกที่จริงเนี่ย ปลูกทุเรียนใหญ่ส่ำนี่กล้วยพอออกเลยครับ แต่ว่ากะเสียดายนะครับ กล้วยมันก็ใหญ่ ก็พยายามตัดหน่อมันมาหาต้นนะครับพี่ ขุดหน่อปาดออก บ่ได้ขุดหรอกครับ ส่วนมากปาดออกจากบริเวณโคนต้น บ่ให้มันหยับมาหาต้นทุเรียนครับ ให้มันหยับไปทางพุ้นครับ วิธีขยับกล้วยบ่ให้ขึ้นโคนครับ อยู่นี่สิเฮ็ดปลูกแบบ 4 ปี 5 ปีบ่ขึ้นโคนครับ ให้ขยับไปทางพุ้นเรื่อยครับ ขยับไปทาง เฮาก็ปาดทางมาหาทุเรียน ปาดหน่อออก เฮาก็ให้หน่อไปทางพุ้น นี่ต้นนี้สิเอาออกอยู่ครับ นี่เด้อพี่น้อง ต้นสิเอาออก สิเอาทางพุ้นไว้ ปาดออกเลยนี่ ที่จริงมันก็พอปาดแต่โดนนั่นแหละ แต่ว่าบ่มีเวลา มื้อนี้มาว่างอยู่หลังบ้านก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกได้ครับ ในพื้นที่เฮาเฮ็ดบ้านแล้ว ข้างบ้านอยู่นี่สิปลูกเบิดทุกอย่างเลยครับ มีกล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า พื้นที่เฮาบ่ต้องว่าพื้นที่หลาย ผู้ลางคนก็สิว่าใช้พื้นที่หลายจั่งปลูกได้ บ่แม่นครับ เฮาปลูกบ่ต้องใช้พื้นที่หลายก็ได้ครับ เกิดทุเรียนอยู่นี่ 4 ปี 5 ปีได้ผลผลิต 10 ต้นครับ ก็ถ้ามันได้ผลผลิตสมบูรณ์ ก็คิดเอาครับว่าพื้นที่หน่อยๆ มันจะได้ปีจักบาท แต่ลำพังกล้วยเฮาก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่นะครับพี่น้อง อยู่นี่ นี่ล่ะ หลังจากกิน ได้กินก็ขาย ขายแล้วก็แจกนะพี่น้อง มันว่าสิขายเบิดครับ พี่น้องมาทางไกลอยากได้สายพันธุ์ก็ แต่ว่าบ่ได้ส่งนะพี่น้อง ยาก บ่ได้ส่ง หน่อใหญ่ พี่น้องมาทางไกลมาก็พอได้ไปปลูกอยู่ครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ